ทีนี้เราต่อเนื่องกับเรื่องของการเข้าวัดค่ะ เข้าวัดได้บุญก็น่าจะสบายใจนะคะ เกิดอะไรก็ไปปรึกษาไปพึ่งพระที่วัด แต่ว่าดูเหมือนชาวบ้านที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาจะออกมาประท้วงวัดค่ะ วัดแห่งนี้คือทางชาวบ้านเนี่ยอ้างว่ามีการออกกฎใหม่ เป็นการออกกฎค่าเช่าเมรุเผาศพ รวมสารพัดค่าใช้จ่ายแล้วนี่แตะหลักหมื่นนะคะทำให้ชาวบ้านต้องออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเงินวัดค่ะ โอ้โห คือปกติเนี่ย
ครับ
เป็นที่ที่เป็นชุมชนที่ดีต้องเป็นบวรถูกไหม
ครับ
บ้านวัดโรงเรียนเกื้อกูลกัน
อา
แต่ภาพแบบนี้ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการประท้วงเรื่องค่าเช่าเมรุเผาศพของวัดแห่งหนึ่งในตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้าน ส่งผลให้ชาวบ้านกว่า 50 คนออกมารวมตัวประท้วงเจ้าอาวาสค่ะชาวบ้านกล่าวหาว่ามีการบริหารเงินไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้ ปล่อยให้ญาติสนิทเข้ามาครอบงำวัด เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย โดยเฉพาะการออกกฎกำหนดค่าใช้จ่ายบำรุงวัดเมื่อมีงานศพ ซึ่งรายละเอียดที่ชาวบ้านให้กับทีมข่าวก็คือว่ามีค่าบำรุงเมรุต่อครั้งเนี่ย 2,000 บาท ค่าบำรุงโลงศพ 1,000 บาทต่องานค่าไฟต่อคืน 1,000 บาท ค่าเครื่องไฟ ค่าบำรุงโรงครัว ค่าน้ำประปาและสัปเหร่อรวมแล้วเนี่ยเป็นหมื่นค่ะ
โอ้
สองรวมเบ็ดเสร็จเลยจ่ายเท่าไหร่ครับ
ครับ 12,000 ครับ
12,000 โอ้โหรู้สึกยังไงที่โดน คือ
ก็รู้สึกน้อยใจแล้วครับวัดก็ไม่ใช่วัดใครก็วัดของประชาชนเนาะของชาวบ้าน
ฌาปนกิจใครตอนนั้น ครับ
แต่ทำไมยังมาเรียกเอาจนเหลือเหตุเหลือให้อย่างงี้
นี่เหมือนซ้ำเติมเนี่ย
ซ้ำเติมเนี่ย
มาฟังในมุมเจ้าอาวาสกันบ้าง เจ้าอาวาสบอกกับชาวบ้านว่าถ้าอยากรู้อะไรเรื่องทรัพย์สินของวัดเรื่องเงินวัดเนี่ยก็ไปทำหนังสือถึงหน่วยงานราชการให้มาตรวจสอบ ถ้าอยากจะมีเรื่องกับวัดก็ให้ไปแจ้งความ เดี๋ยวเจ้าอาวาสจะไปชี้แจงเอง ขณะที่นายอำเภอขามทะเลสอและผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ ก็มาพูดคุยกับเจ้าอาวาสก่อนที่จะออกมาชี้แจงกับชาวบ้านค่ะว่าอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง พร้อมจะให้ความเป็นธรรม แล้วเดี๋ยวจะนัดทั้งสองฝ่ายมาหาข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งภายหลังจากฟังคำชี้แจงแล้ว ชาวบ้านก็พอใจในระดับหนึ่งค่ะ
อ๋อพอใจระดับหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรอคำตอบจากที่ว่าเขามาสอบสวนก่อน ถ้ายังไงก็ขอฟังเขาก่อนเนาะแต่พอใจระดับหนึ่งแล้วค่ะ อยากตรวจสอบ ความโปร่งใสของทางวัดเนี่ย
อืม
คือความต้องการของชาวบ้านจริงๆ คือไอ้เรื่องเมนเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายเมนนี่แหละ
อืม
ค่าใช้จ่ายในวัดเกี่ยวกับงานศพนี่แหละ เพราะว่ามันกำกวมมาเป็น10มันจะ10 ปีแล้วน่ะ
ชาวบ้านบอกนะคะว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ชัดนะ เดี๋ยวจะยกระดับในการรวมตัวถือป้ายประท้วงขับไล่เจ้าอาวาสขับไล่คณะกรรมการชุดเก่ากันไปเลยค่ะ